คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนจำชื่อตัวละครเก่งแค่ไหน วันนี้ผมรวม 3 ตัวละครที่ชื่อยาวที่สุดมาให้ครับ
คลิปนี้มาแกล้งตัวเองไปะเนี่ย
Buster Machine 7 จากเรื่อง Diebuster ชื่อเต็มคือ Solar System Direct Assistance Battalion Attached Sixth Generation Interstellar Cruising Decisive Weapon Buster Machine Number 7 ก็รู้แหละว่าเป็นร่างในตำนานแต่ใครมันหาตั้งวะ ยามากามิลูซี่จาก Servant Service ชื่อเต็มคือยามากามิลูซี่คิมิโกะอาคิเอะไอริชิโอริรินเนะโยชิโฮชิโฮโกะอายาโนะฟูมิกะชิโตเซซานาเอะมิกิโกะพอก่อนเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ โดยลูซี่ก็ยังไม่รู้ว่าชื่อเต็มๆของเธอจบที่ไหน เธอเข้ามาทำงานในหน่วยงานของรัฐเพราะอยากตามหาเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยให้เธอมีชื่อยาวขนาดนี้มิจิกุโซมารุอ่านถูกปะวะจากเรื่อง Gintama คือเป็นชื่อลิงขอไม่ให้อ่านเองอ่ะเจ้าของลองอ่านดู
ジュゲムジュゲムうんこ嘆きおとといのしんちゃんのパンツ新八の人生バルムンク・フェザリオンアイザック・シュナイダー3分の1の純情な感情の残った3分の2は逆向けが気になる感情。
นี่มันชื่อหรือบทสวดใครอยากได้เวอร์ชันเต็มเดี๋ยวทิ้งให้ในคอมเมนต์ ว่ากันว่ามีแค่แฟน Gintama ตัวจริงเท่านั้นที่จำได้ ส่วนผมขอผ่าน